สวัสดีครับชาว YouTube เจอกันอีกแล้วครับผม เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ผมเพิ่งเคยเจอนะครับผม เพิ่งเคยเจอกันเลย สำหรับเครื่องตัดหญ้า นี่นะครับยี่ห้อนี้นะครับผม คาวาบิ KAWABICHI นะครับผม T สี่สิบ นะครับ อันนี้เก็บจาก กองฟางมาเลยนะครับผมทิ้งไว้ข้างกองฟางนะครับข้างคอกวัวนะครับเนี่ย ทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยเลยครับสภาพก็ประมาณนี้นะครับ หัวหัวหาย หัวใบตัดหายนะครับ ซึ่งยำไปเป็นอะไรตัวอื่นไปแล้วครับคือไม่ใช้เลยครับผม นี่ตาบอกทิ้งไว้น่าจะประมาณ น่าจะเป็นหลายปีแล้วแกบอกหลายปีแกซื้อเครื่องใหม่ได้สองเครื่องแล้วครับ นี่ผมจะเอามาเช็คครับนี่ยังไม่ได้สภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ฟางยัง ฟางยังติดมาอยู่เลยครับเนี่ยกองฟางยังติดมาอยู่เลยครับเนี่ยนี่ทิ้งข้างกองฟางข้างคอกวัวจริงนะครับเนี่ย ตอนไปเอาผมไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่ครับสภาพก็ แกบอกว่าน้ำมันตอนเครื่องติดนี่ น้ำมันนี่พุ่งออกคาบูเลยครับเนี่ยพุ่งออกตรงนี้ แต่ว่าผมดึงอยู่แล้วครับ ดึงดึงดึงดูมันดึงได้อยู่ สามารถดึงได้ครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับน่าจะเป็นที่แค่คาบูนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับผมว่ามันจะเป็น เราจะมาลองล้างคาบูแล้วก็สตาร์ทดูครับมันจะติดไหมครับ ผมว่าน่าจะติดนะครับ สำหรับเครื่อง KAWABICHI นะครับ T สี่สิบ นะครับผม คาบูน่าจะไม่แตกต่างกันครับคาบูน่าจะมีเปลี่ยนทุกทุกอันนะครับคาบู เอาเดี๋ยวมาลุยคาบูนะครับผม นี่ก็ การไล่ฝุ่นนิดนึงครับผม ก่อนที่จะแกะครับคาบู สภาพนี้ สุดยอดมากครับสภาพคาบู แต่ว่ากองยังอยู่นะครับสงสัยไม่เคยรื้อนะครับนี่ น่าจะไม่เคยรื้อเลยครับเนี่ยโอ้โหแตกแล้วครับพี่น้อง ตะแกรง นี่ก็จะมี อ๋อ แกงแตกแล้วครับ คาบูครับเนี่ยฝุ่นจับเต็มเลยครับ ฝุ่นจับเต็มเลยครับ ตัวนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วมั้งผมว่าเนี่ยมันยังไงเนี่ยผมใช้ยังไงเนี่ยผมไม่งงงอยู่เนี่ย นี่โชคนะครับโชคก็แข็งเลยครับโชค ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แล้วครับเนี่ย ก็ยังได้นิดนึงครับแข็งๆอยู่ครับ เดี๋ยวเราต้องทำการล้างใหญ่ อ่ะรอดูกันครับ โอ้รุ่นนี้มันสายน้ำมัน สายน้ำมันลงตรงๆเลยครับเนี่ย ขึ้นจากถังลงเลยครับกี้ว่าจะถอดสายนี่ สายมันยันกับถังเลย ต้องถอดถังขึ้นนะครับนี่รุ่นนี้ ต้องยกถังขึ้นนะครับแล้วก็ถอดคาบูมานะครับ อ่ะมาถอดถังน้ำมันดีกว่าครับ นี่ครับสภาพถังน้ำมันนะครับดูครับ นี่คือการทิ้งไว้จริงๆนะครับนี่ไม่ได้โกหกกันเลยครับนี่ นี่คือการทิ้งไว้แบบไม่ได้ใช้จริงๆครับผมวันนี้ผมจะมาปลุกนะครับ ปลุกชีวิตให้มันคืนชีพนะครับวันนี้อ่า ดูครับฝุ่นครับผม จานไฟนี่จะมีไฟหรือเปล่าครับนี่ อันนี้จะมาทำการปลุกชีวิต คาวา KAWABICHI นะครับคาวาชิวิบิชิ T สี่สิบ นะครับ อันนี้มันจะมาปลุกชีวิตให้มันคืนมานะครับดูสภาพถังน้ำมันครับ อ่ะมาถอดคาบูกันดีกว่าครับ สภาพคาบูก็ยังดูใหม่อยู่นะครับใหม่อยู่ ข้างในก็ยังดูใหม่อยู่นะครับสำหรับ KAWABICHI นี่ครับ ว่าคาบูก็ยังโอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดนิดนึงครับ แต่การทำความสะอาดนี่ต้อง ระวังชุดโปรเกนอย่างมากเลยครับเนี่ย ว่าชุดโปรเกนนี่อาจจะเปื่อยแล้วครับเนี่ย ถ้าถอดไม่ดีมีสิทธิ์ขาดนะครับ ดูดูดูทรงแล้ว เพราะว่าเก็บไว้นานครับมันจะกรอบจะแห้งครับ นี่ครับ ก็ ก็จะมีแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องลองดู คาบูก่อนอันดับแรกน้ำมันก่อนเดี๋ยวไฟ เดี๋ยวถ้าล้างคาบูเสร็จแล้วต้องมาสตาร์ทดูไฟมีหรือเปล่า นี่รุ่นนี้หัวเทียนอยู่ตรงไหนเนาะนี่ หัวเทียนอยู่ข้างล่างนะครับ รุ่นนี้หัวเทียนอยู่ข้างล่าง อืมกลับหัวนะครับลูกสูบอยู่ข้างล่างนะครับ รุ่นนี้รุ่นกลับหัวนะครับลูกสูบอยู่ล่าง ลูกสูบอยู่ล่างนะครับ สูบอยู่ล่าง อ่ารุ่นกลับหัวนะครับ ผมก็หาหัวเทียนไม่เจอ <laughs> รุ่นนี้รุ่นกลับหัวนะครับกลับหัวนี้ก็ เป็นเป็นไฟนะครับไฟคอยไฟน่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆแก้ทีละจุดครับเอาคาบูก่อนเท่านี้ เดี๋ยวล้างคาบูครับ ล้างคาบูเสร็จเดี๋ยวเรามา ลองเติมน้ำมัน สตาร์ทดูครับมันจะมีเสียงตึ๊บๆขึ้นมาไหม อ่ะ ทีละ step นะครับการเช็คเครื่อง เราจะไป ลามเลยทีเดียวไม่ก็ มันจะไม่ประหยัดครับเราต้อง สูตรเดิมครับสูตรประหยัดอ่าค่อยๆไล่ครับ อ่ะ step เราเดี๋ยวเราล้างข้างนอกให้สะอาดก่อนครับคาบู คาบูนี่มันต้องสะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะไปล้างข้างในให้เอาข้างนอกให้มันสะอาดก่อน ถ้าข้างนอกมันสกปรกเดี๋ยวมันก็จะไปเลอะข้างในอีกครับเวลาเราประกอบ เอา ทำความสะอาดข้างนอกก่อนครับ สภาพคาบูก็ยังใหม่นะครับใหม่เอี่ยมเลย ยังใหม่อยู่นะครับไม่มีอะไรตำหนิครับแต่ว่า ทำไมคนแก่เขาเลิกใช้ครับผมก็ยังงง <laughs> แต่บ้านก็คือสตาร์ทไม่ติดคือทิ้งเลยครับทิ้งเลย ไม่ซ่อมกันเลยครับกลัวไม่คุ้มครับ ก็ซื้อใหม่กันเลยครับ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตาผมเอาไปกลับไปซ่อมกรุงเทพให้ครับ ก็เลยแบกใส่รถมาเลยครับ ประวัติก็อยู่ เนี่ยอยู่คอกวัวนะครับ กองฟางเลย นี่ครับเข็มน้ำมงน้ำมันก็ยังโอเคนะครับนี่ ก็เดี๋ยวมาลื้อข้างในก่อนครับ นี่จะมาถอดถ้วยคาบูนะครับผม น็อตนี้น่าจะขันหรือเปล่าลองขันให้หมดครับขันให้หมดมีสามตัวนะ ขันดูก่อน ก็ กลัวอย่างเดียวครับกลัวโปรเกนครับโปรเกน โอ้โปรเกนยังใช้ได้ครับโปรเกนยังใช้ได้ โอ้ถ้วยคาบูก็ยังสะอาดอยู่นะครับนี่ ถ้วยคาบูก็ยังสะอาดอยู่นะครับแต่ว่าทำไม คุณตาเขาไม่ใช้นะครับก็ยังงงอยู่ครับนี่ <laughs> เอา ถอดเข็มออกมาล้างครับโอ้เข็มรุ่นนี้ยังถอดง่ายครับ ก็มีตัว มีตัวครีมหนีบตรงนี้เลยครับไม่ต้องขันตรงนี้นะครับหนีบตรงนี้ขันเลย อ่ะเดี๋ยวทำการล้างคาบูแล้วก็จะมาลองเครื่องให้ฟังนะครับ อ่าเวลากระชั้นชิดแล้ว ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่จบนะครับก็ต้อง เลื่อนยาวไปคลิปหน้าเลยครับ ติดตามเลยนะครับ เดี๋ยวล้างคาบูกันครับ ล้างคาบู เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวทำการ ใส่น้ำมันลองสตาร์ทดูนะครับ มันจะ ติดไหม เอาครับหลังจากซ่อมคาบูประกอบเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะครับผม ว่ามันจะติดง่ายไหมครับ เครื่องไม่ได้พังอะไรครับแค่คาบู นี่ผมเปลี่ยน O-ring น้ำมันโอ O-ring คาบูไปแล้วครับ เป็น O-ring ตัวหนึ่งตัวปิดเปิดนะครับมันก็ ก็เลยน้ำมันเร็วพุ่งออกคาบู อ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูครับ โอ้สตาร์ทติดง่ายมากครับผม ทีเดียวเลย แรงมากครับเครื่องรุ่นนี้ สบายสบายครับ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม อ่าสำหรับเครื่องเก่าก็ไม่มีอะไรมากครับคาบูอย่างเดียว สวัสดีครับผม